you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different then you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're irresponsible too many obstacles you gotta stop it though you gotta take it slow you can't be a pro Don't waste your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make my move i'm gonna make it soon and i'll do it because that's what i want to fucking do because all these opinions and all these positions they come in in millions they blocking your vision but no you can't listen that shit is all fiction because you hold the power as long as you're dreaming Make it. But maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Or are you just gonna take that? เอาละกลาบสวัสดีครับกลาบสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball ทุกท่านด้วยนะครับและคลิปนี้ก็จะพบกับนักเตะจากแพ็กยูฟาแชมเปี้ยนลีกนะครับประจําสัปดาห์นะลาเฟลเลยเอยลครับซึ่งขอบอกเลยว่าเออมันเปิดมาผมรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆนะครับตัวนี้คือมันเก่งอะ่ะผมเล่นไป11แมตช์นะครับในรูปนะก็ยิงไป8ก็ถือว่าน่าพอใจมากนะครับสำหรับปีกแล้วก็จ่ายเยอะด้วยนะครับจ่ายประมาณครึ่งหนึ่งเลยประมาณ4ี่แอสซิสต์นี่แหละมั้ง แล้วก็ไอแพ็คที่เหลือเนี่ยผมเกลือหมดเลยผมไม่ได้อะไรเลยที่มันเป็นตัวดีๆผมได้ดีสุดแค่เลเยอรอ์แล้วก็มาดูเพย์สไตล์กันนะครับเป็นค t ีเอทีฟเพย์เบเกอร์นะก็ตัวทําเกมครับการยืนตําแหน่งเนี่ยก็จะยืนกองหน้าได้นะครับแล้วก็ LWF LMF นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยแล้วแต่ความชอบเลยนะครับว่าจะเอาไปยืนตรงไหนกันนะแล้วก็โอเวอร์เลตติ้งเนี่ยอยู่ที่9 9เลยครับแต่ว่าแอปอีฟ o t ตบอลทับเนี่ยให้พลังเลเยอร์หนอเลยนะครับถ้าเราเอาไปยืน LWF นะเดี๋ยวมาดูค่าพลังเเเกกกกมมลลลุุันนะรพงี่่ยยอูท83 ควบคุมบอล90ครับเลี้ยงบอล94คคองบอล88นะครับแล้วก็ส่งสั้นเนี่ยอยู่ที่82ส่วนส่งยาวนะครับก็จะอยู่ที่79แล้วก็การจบสกอร์นะครับจบสกอร์จะอยู่ที่80นะแล้วก็หม่งบอลกับเล่นลูกตั้งแต่เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับจริงๆเลเอาเนี่ยสูง188เลยนะเล่นลูกหม่งไม่ดีสะกังงนนะครับแล้วก็ปั่นโค้งเนี่ยอยู่ที่75แล้วก็ในส่วนของความเร็วนะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่95เลยสปีดต้น92นะครับผมใช้ชาบีอาลองโซเลยเป็น93นะ ความแข็งแกร่งเนี่ยเป็นจุดเด่นของเลเอาเลยถ้าได้เล่นนะครับแล้วก็บาลาัสเนี่ยอยู่ที่84แล้วก็สเตอร์มินาเนี่ยอยู่ที่85นะครับถือว่าพอเล่นได้ทั้งเกมแน่นอนแล้วก็การใช้เท้าครับเลเอาเนี่ยถนัดเท้าขวาซ้ายใช้ได้ดีครับแล้วก็ฟอร์มเนี่ยเป็นฟอร์มไม่เปลี่ยนแปลงนะแล้วก็การประกันอาการบาดเจ็บเป็นมีเดียมครับ แล้วก็ในส่วนของสกิลครับก็จะมีเซเซอร์เฟสครับแล้วก็ดับบันทัตช็อปเทิร์นคัตมีไฮแอนเทิร์นนะครับแล้วก็ซ็อกพันโรไอสกิลเล่นท่าเนี่ยล่อไป5ท่าแล้วนะครับแล้วก็สกิลต่อมาเป็นปั่นโค้งไก่นะครับแต่ดูสเตตเลยเอาดีปั่นโค้งแค่75เองนะครับแล้วก็ไลซิงช็อตนะครับแล้วก็มีฮิตทิกใช้ลูกส้นเท้าทอนพาจ่ายทะลุช่องครับแล้วก็พิตพอยต์ครอสนะครับ จะว่าเป็นแล้วเรา,ฟาเฟลเลยเอานะครับผมแทบไม่เห็นเขาเลยในการลุงแรงนะส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเมตาหน้าคู่นะครับก็เลยไม่เห็นแบบปีกเท่าไหร่แต่สมมุติว่าถ้าผมไปเจอทีมที่เล่นปีกมันก็ไม่ใช่เลยเอานะครับแต่เอาจิงๆเนี่ยเซิร์ญี่ปุ่นเขาให้เขาเป็นตัวท็อปเทียร์เลยนะจุดเด่นนะครับก็จะมีความเร็วความแข็งเนี่ยแบบมันเป็นจุดเด่นจริงๆมันสําคัญมากนะครับความแข็งเนี่ยดูครับดูการวิ่งครับขคตากุตาเบียดไม่เข้าครับแล้วผมได้จุดโทษด้วย เอองงอันนี้งงจริงได้จุดโทษเฉยนะครับคือตัวเลเอาเนี่ยมันเป็นนักเตะตัวใหญ่แล้วมันเร็วมันแข็งถ้าแบบเลเอาวิ่งนําไปแล้วนะจะเบียดแย่งจากข้างหลังเนี่ยยากมากๆคือมันตัวใหญ่แล้วก็แข็งด้วยนะครับบางจังหวะเนี่ยผมวิ่งไปแบบเข้าได้แต่แบบแซะแด้านหลังอะ่ะคือมันแย่งไม่ได้เลยเลเอามันบังมิดเลยนะครับมันต่างกับวินิยอ่ะวินิยมันได้คล้องได้อะไรใช่ไหมแต่ว่าตัวเลเอาเนี่ยมันได้ความใหญ่อะ่ะน,นี่ครับเปิดไฮโดโมงเข้าไปครับ พ่อมาดูจังหวะนี้ครับแข็งไม่แข็งมาดูกันครับนี่ครับพี่โดจ่ายให้เลอาครับแล้วก็เบียดกับอาราโฮครับนี่ครับเป็นยังไงเนี่ยอาราโฮแบบเบียดไม่ชนะเออเหลือเชื่อว่ะคือส่วนตัวเนี่ยผมดูฟุตบอลมาผมดูเลอาวกับวินีนะคือวินีอ่ะมันได้เร็วได้ผิวแต่ว่าเลอาอ่ะมันได้เร็วได้แข็งถามว่ามันผิวไหมมันก็ผิวเออมันพอผิวอยู่นะครับอ่านี่คช็อปเทิร์นปุ๊บไป โอ้โหโดนแยง่งมันก็มีจังหวะเสียบอลเยอะอยู่นะครับเพราะว่าไอค่าสแตทคองบอลเนี่ยผู้ตามตรงก็ไม่ได้เยอะมันไม่ได้เยอะเท่าวินิษฐวินนีฐขนาดแบบว่าคองบอลก็เยอะนะยังเสียบอลเลยบางทีนะครับแล้วก็ยอมรับว่าเลยเอาเนี่ยมันเป็นตัวที่เร็วจริงอะ่ะเออมันเป็นจรวดทางเรียบเลยแหละมันเล่นแบบ ในชีวิตจริงนะไอ้ที่ชนะมาริดอะมันเล่นสลูคันบาสเควสผมหัวที่หัวตามเออมันเร็วจริงมันเร็วมันแข็งนะครับแต่ว่าไอ้ข้อเสียของเลเอาอะส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการจบสกอร์แล้วก็จ่ายบอลครับค่าพลังจบสกอร์กับจ่ายบอลเนี่ยมันไม่ได้สูงนะครับเวลาบางทีเนี่ยมันก็ไม่คมแล้วก็สาเหตุที่ผมทาประตูได้เยอะเนี่ยมันก็มาจากความเร็วของเลเอาล้วนๆเลยคือกระชากไปยิงในขอบเขตโทษอะผมรู้สึกว่าเวลายิงนอกกรอบอะมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่เนี่ย ปั่นโค้งปั่นโค้งออกนะครับปั่นโค้ง75เองแบบมันไม่เหมาะกับการปั่นโค,งค้งโคตรโคตอ่ะนะอ่าจังหวะน,นี้เล่นท่าไปครับอ่าจ่ายโอ้โหไม่ถึงกองหน้าเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการจบสกอร์กับการจ่ายบอลเนี่ยบางครั้งก็อาจาไม่แม่นนะครับอ่าจังหวะน,นี้ครับอ่าก็เซเซ้าใจ่ายให้เปโรลหลให้เลเอาแล้วก็ปั่นในกรอบหน่อยเออ,อยังเข้านะครับ การรีวิวเลเยอร์ก็มีประมาณนี้ครับคือตัวของเขาเนี่ยจุดเด่นอยู่ที่ความเร็วกับความแข็งนะแล้วก็ความพิ้วเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แต่ว่าการจบสกอร์กับจ่ายบอลเนี่ยอาจจะเหมือนวัดดวงนิดนึงอ่ะเพราะว่าบางทีมันก็ไม่เม่นเลย <c oughs> นะครับอันนี้คือที่ยิงได้เยอะเนี่ยเอาความเร็วของตัวเองวิ่งเข้าไปในกรอบเขีโทษล้วนๆเลย แล้วก็สุดท้ายนี้ยังไงก็ขอบคุณมากๆ,ๆนะครับที่สละเวลาอันมีค่ามาดูคลิปผมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์หรือว่ากดซับให้ก็ได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะแล้วก็เจอกันในการรีวิวครั้งหน้านะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าจะมีดวงกดได้พี่โดหรือเปล่านะยิง2ใจหนึ่งโอเวอร์เฮดคิกอย่างสวยเลยนะครับก็ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ